พระบรมราชินีนาถ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโนสมายนะวันนี้ผมจะมาสอนอัดคลิปลง YouTube กัน
ทรงพระกรุณา ในหลวง ในการบำบัดผู้บำรุงศูนย์ครอบครัวพสกนิกร
พร้อมเสียงแล้วก็พร้อมอะไรอะไรนั่นแหละทุกคนพร้อมเสียงแล้วก็พร้อมภาพนะผมกำลังใช้แอปเนี้ย
โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของ
อัดอยู่นะทุกคน นี่ แล้วกดขั้นตอนแรกเราก็จะโหลดใน Play Store เนี่ยชื่อแอปเนี้ยทุกคน
เป็นวงกว้าง ทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใย
ชื่อแอปเนี่ย
และทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมสั่งให้ข้าราชการเครื่องมือแพทย์
แล้วก็ ตั้งค่าแล้วก็
และผู้รู้ทันทางการแพทย์หลายชนิดอย่างต่อเนื่องรวดเร็วและทันท่วงที
กด ตรงความละเอียดอะ ขอให้มันเป็น
เช่นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทาน
720p นะทุกคนแล้วก็ คุณภาพ วิดีโอปรับอัตโนมัติ แล้วก็
เครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูง
F W ออกมามันจะปรับให้เลยนะผม
มาตรการปลอดภัย ต่าง
ก็เสียง
ซึ่งได้ดำเนินการ
ก็อัด
โดยกรมแพทย์ทหารอากาศ
เสียงก็เลือกเป็นอัดภายนอกและสื่อสภาพแวดล้อมนะ
โดยโรงพยาบาลหลักเช่นศูนย์โควิดกรุงเทพมหานครโซนเหนือ
คนก็
ในการรองรับการส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
แปลงก็ ขอให้ เปิดเป็นแปลงนะทุกคนก็
ก็จากตัวเลขนะครับที่มีการรายงานโดยศบคทุกวันนะครับ
ไม่แค่นี้แหละ เวลากดก็กดไป
ก็จะเห็นว่าตัวเลขของผู้ป่วยรายวันลดลงค่อนข้างมากครับแล้วก็
เวลากดก็กดไปนะทุกคนเนี่ย มันจะมีกด stop มันจะเป็นกด stop เพราะผมใช้แอปเนี้ย
เป็นคนไข้สีเหลืองนะครับซึ่งในความต้องการที่ต้องใช้ของ
อัดอยู่ไงแล้วทีเนี้ย
ครับเนี่ย กลุ่มที่ต้องใช้หางดงเนี่ยจำนวนมากแล้วก็สีแดง
มันก็ ต้อง
ซึ่งต้องอาศัยเครื่องช่วยหายใจครับ
ที่จริงมันจะเป็น
ซึ่งตอนนี้ก็จะลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไข้สีเหลือง
รูป สี่เหลี่ยมๆทุกคนก็ มันจะเป็นรูปกลมๆไงแต่เนี่ยผมอัดแอปนี้อยู่มันก็เลยเป็นแบบนี้สำหรับวันนี้
หรือคนไข้สีแดงเนี่ย ก็ใช้เตียงเสมอนะครับ สีเขียวก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะครับเพราะฉะนั้น
Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
การที่เราได้เข้ามาดูแล